สวัสดีจ้ะ <laughs> อะไรวันนี้ไม่ใช่ live แบบกองโจรซะหน่อย <laughs> วันนี้นะคะก็จะมา live สวัสดีปีใหม่ เพราะว่าวันนี้ก็วันสุดท้ายของปีแล้วนะคะ เพราะว่าอาจจะไม่ได้ลงรูปตอนท้าย เพราะว่าต้องมีไปเขาดาว อ่ามีคนชมว่าเสื้อสวยตาถึงมากจ้าอ่ะอันนี้ อันนี้คือเปิดได้ไม่หมดนะคะ เพราะว่าบางอันมันก็เป็นสปอนเซอร์ ทะเดมซื้อได้นะจ๊ะ ที่ช็อปบุรีรัมย์ทั่วประเทศจ้า <laughs> นี่แล้วก็มีเสื้อตัวนี้ด้วย เสื้อสเวตเตอร์ ใส่แล้วอุ่น ใส่แล้วสวย ราคาไม่แพง ตอนนี้ก็อยู่ที่บุรีรัมย์นะจ๊ะ ใครที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงก็มาหากันได้
Run.
เพราะว่าวันนี้เจออกงานคนเดียว ต้องไปยืนเต้นบน เอ้ย บอกไม่ได้ ก็คือไม่ได้เต้นนะคะ ไปเก็บกอง เก็บกีตาร์อะไรเงี้ย ช่วยเขาเก็บเวที โอ้มีคนชมว่าสีผมสวย แน่นอนจ้ะ เพราะเพิ่งทำเมื่อวาน ทำเองด้วยนะจะบอกให้ นี่ อ่ะ โชว์แล้วชมมาจ้ะ
สวยๆเนาะ
ผมก็ว่าสวยนะ
สวยดิมาขนาดนี้แล้ว
นอนอสวยที่สุดเลย
ใช่เห็นด้วยเห็นด้วย
ก็คือถามว่าไปเขาดาวที่ไหนกัน มีคนคอมเมนต์ว่าอ่ะเจ๊เป็นแฟนกันไหมโอ้วันนี้ก็เป็นปีแรกที่มาเขาดาว จริงๆอะตั้งแต่เด็กอะไม่เคยได้เขาดาวแบบที่เป็นงานเฉลิมฉลองเลยอะตามหลักก็จะแบบว่าสวดมนต์ข้ามปีอะไรเงี้ย เพราะว่าเป็นคนที่จิตใจค่อนข้างสงบเสงี่ยม จิตใจธรรมะ <laughs> เสียงตรงนี้มันดังมากเลยตรงที่นั่งอยู่มันเสียงมันก้อง แล้วข้างล่างก็คือเป็นแบบเป็นสระว่ายน้ำ ก็ถือว่ามานั่งไลฟ์ชิวๆไม่ก้าวจะไลฟ์นี่ไม่ก้าว กลับหัวอะไรกลับหัว อ้าว อะไรกลับด้านนะ กลับหัวอ่ะกลับ อย่างนี้เหรอ อ่ะงั้นไม่ต้องดูแล้ว เดี๋ยวไปติดตามในมิลินแลนด์เอานะจ๊ะ <laughs> ขึ้นเวทีไหนคะ เวทีหาเสียงค่ะ เวทีปราศัย เดี๋ยวเป็นข้างๆกับเวทีลุงตู่ อะไรเจ๊ยืมตังค์หน่อยสองร้อยเออเดี๋ยวปิดไลฟ์เลยนะ ยืม <laughs> ยืมตังค์ปุ๊บปิดไลฟ์เลยนะ คุณมิลินทำไมสวยขึ้น สวดมนต์ทุกวันจ้า แดด โอ้แดดมันแยงตาเจ๊ ไปเตรียมตัว ไม่ไม่เตรียมตัวเดี๋ยวขึ้นชุดนี้เลย แล้วก็ขึ้นแบบนี้เป็นธีมคอนเซปต์นักบอลนั่นเอง เป็นเปิดตัวนักเตะใหม่ของสโมสร <laughs> ปีกซ้ายปีกขวา แต่นี่นะมิลินปีกไก่ แห่ เป็นคนขี้อายตั้งแต่เมื่อไหร่ <laughs> ตั้งแต่เกิดจ้า เกิดมาก็เป็นคนหน้าบางๆ ขี้อาย ไม่กล้าทำอะไร ปีนี้ไม่มีวงให้เต้น เอาเหรอ ก็ปกติก็ไม่ได้คนชอบเต้นอยู่แล้วค่ะทุกคน ไม่วันนั้นที่เต้นคราวที่แล้วก็คือแบบเพื่อนเต้นไงเพื่อนเต้นเราก็ต้องเต้นไงเข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตามไงเออเราจะมาอธิษฐานกับพระอาทิตย์ที่กำลังตกกันนะคะพิมพ์คำอธิษฐานพิมพ์คำอธิษฐานลงมาในนี้เพราะว่าวันนี้เป็นวันก่อนสิ้นปีไงอันนี้เป็นพระอาทิตย์ที่ตกวันสุดท้ายของปีนี้แล้วนะ สาธุขอให้ติดคามิเซเว่นเพียง
ก็รู้ว่ามันยากแต่พยายามไปด้วยกันนะคะ ถึงสุดท้ายจะไม่ติดคามิเซเว่นเป็นเซนบัสธรรมดาหรือว่าอะไรก็ไม่ได้ตีอกชกหัวโกรธอะไรก็ทุกคนก็พยายามทำให้เราเต็มที่แล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
สู้ๆไปด้วยกันเนาะ วันนี้ก็วันสุดท้ายของปีแล้วใช่ไหมปีที่ผ่านมามีอะไรที่มันไม่ดีหรือว่าที่เราคิดเครียดที่ทำอะไรพลาดไปหรืออะไรเงี้ยก็ปล่อยมันทิ้งมันไป มันก็เอา อวยพรมันทุกปีเลยทิ้งมันไปนะคะให้ผ่านไปกับปีเก่าอะไรอย่างงี้เพราะปีหน้าเราก็ มาเริ่มกันใหม่ ขอให้มีความสุขมากๆกับปีหน้าขอให้เป็นปีที่ดี เป็นปีที่ดีกว่าเดิมแล้วกันเนาะใครคิดใครหวังอะไรก็ขอให้สมปรารถนานะจ๊ะ สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะคะเรามาสู้ๆด้วยกันไปด้วยกันปีหน้าเนาะบ๊ายบายไปแล้วนะ แล้วขอให้พรที่ทุกคนขอเมื่อกี้กับพระอาทิตย์ที่กำลังจะตกเป็นจริงทุกคนนะคะบ๊ายบาย อย่าลืมดู live ด้วยนะวันนี้ แบตเหลือ เก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วอะเลขกำลังสวยแบตเหลือ เก้าเปอร์เซ็นต์ <laughs> ไปก่อนนะคะสวัสดีปีใหม่ทุกคนค่ะมีความสุขมากๆนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
我的世界从此以后不能没有你，我都想要一百年，不是美好依然美丽。打了个喷嚏，其实我就想你，这种感觉叫心有灵犀，这一生与你纠缠。